ความเดิมในตอนที่แล้วหลังจากที่โจรสลัดโกเลียนชาร์จเข้าโจมตีที่เนวาโรชาวแมนดาลอร์ได้เข้าไปช่วยเหลือเอาไว้ได้พวกเขาสามารถจัดการกับโจรสลัดลงไปได้และวีรกรรมในครั้งนี้คาก้าจึงมอบที่ดินให้กับชาวแมนดาลอร์ไว้ตั้งถิ่นฐานหลังจากนั้นโบคาทานก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้นำของชาวแมนดาลอร์ที่จะรวบรวมชาวแมนดาลอร์ให้เป็นหนึ่งเดียวและกอบกู้ดาวแมนดาลอร์ให้กลับมาอีกครั้งสวัสดีครับวันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง Disney Plus อย่าง The Mandalorian ซีซั่นที่ 3 ในตอนที่ 6 กันแล้วนะครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับและถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ในตอนนี้ยานอวกาศของพวกมนุษย์ปลาหมึกได้ทำการเดินทางออกมาจากนอกอาณาเขตและตอนนี้พวกเขาก็พบว่ามันมียานกำลังตามพวกเขามาโซกอตผู้นำของยานจึงแจ้งว่าพวกเขาจะต้องเดินทางไปยังมิดลิมและเธอก็คิดว่ายานที่กำลังตามพวกเขามานั้นก็คือยานของพวกอิมพีเรียลเธอคิดว่าจะจ้างกองกำลังอิมพีเรียลนี้มาคุ้มครองยานขนส่งของพวกเขาปลายสายได้ติดต่อมาว่าพวกเขาไม่ใช่พวกอิมพีเรียลแต่คือชาวแมนดารอร์นำทัพโดยแอ็กบูฟพวกเขาในตอนนี้คือเอกเทศที่คอยรับจ้างให้กับทุกคนเท่ากับว่าใครจะจ้างพวกเขาก็ได้และในภารกิจในครั้งนี้ของพวกเขาก็คือการแกะรอยยานขนส่งลำนี้เพื่อนำเจ้าชายปาที่ถูกลักพาตัวมากลับไปให้กับเสนาบดีคานาเบอรี่เนื่องจากลูกชายของเธอนั้นถูกลักพาตัวมาแต่ทว่าโซกอตก็ปฏิเสธซึ่งจริงๆแล้วเจ้าชายปาแอบหนีออกมาจากบ้านติดตามแฟนสาวของเขามาเรื่องนี้จะจบลงได้ก็ต่อเมื่อเจ้าชายปาจะต้องกลับไปกับพวกแมนดาลอร์กลับไปสู่ครอบครัวโซกอตจึงบอกแฟนหนุ่มของเขาให้กลับบ้านไปและในอนาคตพวกเขาก็จะได้พบกันใหม่ ทางด้านของโบและดินทั้งสองครับเดินทางมาถึงยังดาวพาเซีย 15 ซึ่งเป็นดวงดาวอิสระและที่นั่นพวกเขาก็ได้พบเข้ากับกองยานของแอ็กวูฟหนึ่งในคนที่เคยร่วมเผ่ากับโบและในตอนนั้นยานของพวกเขาก็ถูกควบคุมให้ไปจอดยังที่จอดยานของผู้นำของเมืองนี้เมื่อลงไปจากยานพวกเขาก็ได้พบเข้ากับหุ่นดอยที่ออกมาต้อนรับทั้งสองจะต้องเดินทางไปพบกับผู้นำของเมืองนี้เสียก่อนตอนนี้พวกเขานั่งไฮเปอร์ลูปไปยังพระราชวัง ที่นั่นทั้งสองได้พบกับผู้นำของเมืองนี้พวกเขาเชิญให้ทั้งสองร่วมรับประทานอาหารด้วยกันหลังจากนั้นเจ้าหญิงจึงขออุ้มโกกลูทำให้เขากระโดดไปหาเจ้าหญิงพวกเขาได้ทำการจ้างกองกำลังแมนดารอมาคุ้มกันที่นี่และในดาวดวงนี้เป็นดาวประชาธิปไตยจะมีการเลือกตั้งผู้นำอยู่เสมอโบคาทานจึงบอกว่าเธอต้องการจะคุยกับทหารแมนดารอเหล่านั้นเจ้าชายจึงบอกว่าก่อนที่จะไปพบกับพวกนั้นทั้งสองจะต้องไปดูวิวเสียก่อนระหว่างนั้นดัชเชสจึงบอกว่า ตอนนี้พวกเขาพบปัญหาเรื่องดอย เพราะว่าตอนนี้มันมีหุ่นยนต์ดอยที่ถูกปรับพฤติกรรมไปอย่างผิดปกติ บางทีมันอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายก็ได้ และพวกเขาก็ขอให้โบกับดินช่วยในการรับมือกับหุ่นยนต์ดอยทหาร และหาสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหุ่นยนต์ดอยพวกนั้นกันแน่ ถ้าทำเสร็จแล้วพวกเขาจะยอมให้ทั้งสองไปพบกับชาวแมนดาลอร์ได้ โบจึงเสนอว่ากองกำลังของแมนดาลอร์ที่คุณจ้างมาก็สามารถจัดการกับพวกทหารดอยได้อย่างรวดเร็วเหมือนกัน ไม่จำเป็นที่ต้องให้เราเข้ามารับก็ได้ เจ้าหญิงจึงบอกว่าข้อตกลงของพวกเขาก็คือห้ามมีกองทัพหรืออาวุธใดๆเข้ามาในเมืองนี้เป็นอันขาด แต่ถ้าว่าโบกับดินนั้นเป็นข้อยกเว้น แขกทั้งสองมีอาวุธและชุดเกราะที่ช่วยจัดการได้ เพราะว่าอาวุธและชุดเกราะเป็นวัฒนธรรมของแมนดารอ และกับการที่แมนดารอนั้นจะได้ connection กับพาเซีย 15 และยื่นเรื่องให้กับรัฐใหม่ ให้การยอมรับพวกแมนดารอ และนั่นก็ทำให้ทั้งสองตกลงที่รับข้อเสนอนี้ ทั้งสองได้เข้ามาสืบในห้องควบคุม เพื่อดูความผิดปกติของหุ่นยนต์ดอย โบจึงบอกว่าก็ปิดเครื่องมันไปสิ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าว่าผู้กองฮิลเกต คนที่คอยควบคุมหุ่นยนต์ดอย และติดตั้งโปรแกรมดอยทั้งหมดก็บอกว่ามันมีสวิตช์ปิดฉุกเฉินอยู่ เพียงแค่ปุ่มแดงๆปุ่มนี้ปุ่มเดียว โดยทุกตัวจะถูกปิดการใช้งาน แต่ถ้าว่าทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าถ้าทำแบบนั้นไปแล้ว ชาวพาเซีย 15 คงจะอยู่ไม่ได้แน่ๆ กิจวัตรประจำวันของทุกคนนั้นก็จะถูกเปลี่ยนไป ภารกิจของพวกเขาทั้งสองก็คือจะต้องไปจัดการกับหุ่นยนต์ดอยนอกคอกให้หมด โบจึงขอรายชื่อของหุ่นยนต์ดอยที่พัง เฮียวเกตจึงบอกว่าพวกเขาจะต้องลงไปคุยกับพวกอักนอต ทั้งสองลงไปที่นั่นก็พบเข้ากับพวกอักนอตที่กำลังขยันทำงานอยู่ ดินบอกว่าพวกเขาต้องการข้อมูลของหุ่นยนต์ดอยที่มันพัง และอีกไม่นานพวกเขาก็เริ่มการล่าหุ่นยนต์ดอยเหล่านั้น พวกอักนอตจึงบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่หุ่นยนต์ดอยจะพังเอง ดินจึงบอกว่าเขาจะสืบสวนเรื่องนี้เอง อักนอตที่เป็นหัวหน้าจึงยื่นพิกัดของหุ่นยนต์ดอยที่พังให้กับดิน เมื่อได้พิกัดมาแล้ว ดินและโบนั้นได้เดินทางไปที่นั่น จุดที่อาจจะเกิดหุ่นยนต์ดอยผิดปกติเมื่อไปถึงที่นั่นพวกเขาก็พบเข้ากับหุ่นที่ผิดปกติ ดินจึงตามมันไป ตอนนี้หุ่นตัวนั้นได้วิ่งหนีออกมาด้านนอก พวกเขาพยายามตามมันไป จนสุดท้ายพวกเขาก็สามารถจัดการกับหุ่นยนต์ดอยตัวนั้นลงไปได้ หลังจากที่ทำการสำรวจ โบก็ได้พบเข้ากับหลักฐานอย่างหนึ่ง มันมีสติกเกอร์ติดที่อยู่ของหุ่นยนต์ดอยตัวนั้น ทั้งสองจึงตามที่อยู่ของสติกเกอร์นั้นไป จนได้พบเข้ากับบาร์แห่งหนึ่ง เมื่อทั้งสองลงไปที่นั่นก็พบว่าในบาร์นี้มีแต่หุ่นยนต์ดอยที่เข้ามาใช้บริการ ไม่มีมนุษย์เลยสักคนเดียว โบจึงเข้าไปถามว่าใครเป็นคนแปะสติกเกอร์นี้ เพราะว่าเธอนั้นเห็นมันอยู่กับดอยทหาร หลังจากนั้นดินจึงขู่ว่าถ้าไม่ตอบมาแล้วแล้วก็มันจะเกิดอะไรขึ้นกับดอยทหารพวกนั้น เขาจะทำการฆ่าดอยและนำความทรงจำไปทิ้ง เจ้าหุ่นดอยจึงยอมบอกกับดินไปว่ามันเกิดขึ้นกับดอยทหาร และเขาก็ต้องการโอกาสอีกครั้ง เพราะว่าที่ที่พวกเขาจากมาหุ่นยนต์นั้นอยู่เบื้องล่างของมนุษย์ แต่ถ้าว่าดาวดวงนี้ทุกคนเท่าเทียมกัน หุ่นยนต์ดอยจึงขอให้ทั้งสองช่วย และเขาก็เล่าว่าที่นี่เราไม่ได้ดื่มเหมือนกับพวกมนุษย์ แต่ถ้าว่าเราดื่มสารที่มีชื่อว่าดีเพนเต้ สารสำหรับเครื่องจักรที่มันจะทำความสะอาดให้กับเครื่องจักรในหุ่นดอย ทำให้ดินจับใจความได้ว่าดีเพนเต้นี่แหละที่ทำให้หุ่นยนต์ดอยมีความคิดและเริ่มผิดปกติ หลังจากที่พวกเขาดื่มสารที่มาจากหม้อเดียวกัน พวกเขาจึงเข้าไปตรวจสอบดอยทหารที่พวกเขาจัดการไป จนกระทั่งพบเข้ากับโปรแกรมระดับอนุภาคย่อย และในตอนนั้นดอยในห้องพยาบาลก็โจมตีพวกเขา ดินจึงใช้ดาบจัดการกับดอยตัวนั้นลงไปได้ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ดูแล้วว่า ตอนนี้สารดีเพนเต้ก็อยู่ไปทั่วบริเวณของหุ่นยนต์ ตอนนี้มันกำลังเขียนโค้ดขึ้นมาใหม่ ที่เรียกว่ารหัสลูกโซ่ เมื่อได้ข้อมูลมาแล้ว พวกเขาก็พบว่าคนที่ทำเรื่องผิดกฎหมายแบบนี้ก็คือผู้การฮิลเกต และที่นั่นฮิลเกตก็สั่งให้ทุกคนเงียบ พร้อมกับขู่ทุกคน ระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่นั้น โบจึงตัดสินใจยิงปืนช็อตไฟฟ้าเข้าไปที่ฮิลเกต และหลังจากนั้น พวกเขาก็พาตัวนักโทษไปให้กับเจ้าหญิง และนั่นก็ทำให้เขาถูกขับไล่ออกจากดาวดวงนี้ หลังจากจบเรื่องพวกเขาก็ได้มาพบกับเพื่อนชาวแมนดารอ แต่ทว่าตอนนี้กองทัพก็ถูกนำทัพโดยแอ็กวูฟโบจึงขอให้แอ็กนั้นยอมร่วมมือกับชาวแมนดารอที่เหลือ แต่ทว่าแอ็กก็ไม่ยอมครับ โบจึงท้าสู้แอ็กตัวต่อตัว ทั้งสองได้วางมวยกัน จนสุดท้ายโบก็สามารถพลิกกลับมาเอาชนะไปได้ และในการรวมกันในครั้งนี้กลุ่มของแอ็กนั้นจะยอมรับผู้นำได้ก็ต่อเมื่อ คนที่จะขึ้นมานำนั้นจะต้องมีดาบ Darksaber เสียก่อน ดินจึงเอา Darksaber ให้กับโบ เท่ากับว่าตอนนี้โบก็คือผู้นำของชาวแมนดาลอร์ทั้งสองกลุ่ม และเรื่องราวในตอนที่ 6 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ